ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Pai Sightseeing นะคะพามาทำบุญกฐินที่บ้านเพชรบำเพ็ญค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เรามาติดตามกันนะคะ
ขยับจังหวะสามชาติหนึ่งช่วงแรกกันกับพวกเราหานุ่มมาเราแห่ในช่วงนี้ด้วยกันจ้า สามชาติหนึ่งช่วงจ้า
ค่ะวันนี้นะคะแบมก็ได้มาร่วมบุญเกี่ยวกับงานทอดกฐินที่บ้านเพชรบำเพ็ญค่ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้แบมเนี่ยก็ได้ทำบุญแจกทานให้กับผู้ที่มาร่วมบุญวันนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณมีปอพี่กบวันนี้เอาอะไรมาร่วมบุญคะ
สวัสดีครับผม วันนี้เอาลูกชิ้นรวยระเบิด
เรือระเบิดมาจ้าวันนี้
คือจะบอก
ตั้งแต่เมื่อวานเลยลูกจ๋าโอ้
อ๋อ
เกือบหมดไปนะ วันนี้เราต้องทำสถิติให้หมดก่อน
อ่าฮะ คือว่ารวยระเบิดที่สุดในโลกก็คือที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ใช่
ที่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะที่บ้านเพชรบำเพ็ญค่ะ
บ้านเพชรบำเพ็ญผู้หวาย
ค่ะ
อนุโมทนาบุญกับมีปอกับพี่กบด้วยนะคะ
สาธุค่ะ
อนุโมทนาบุญกับพี่แขกด้วยนะคะ
สาธุ ได้บุญเท่ากันจ้า
ค่ะ
ทานได้เลยจ้า ผักสดๆเลยนะจ๊ะ คุณการสวัสดีค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ค่ะได้บุญร่วมกันนะคะ
วันนี้มาทำเอาอะไรมาลงทานนะคะ
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ แพ็กเกจก็จุ่มก็จิ๋มน่ารักนะคะ
โหน่าทานจังเลยค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงนางฟ้าจ้ะ
ค่ะ ค่ะอนุโมทนาบุญกับพี่ด้วยนะคะ
ค่ะอนุโมทนาบุญกับการเช่นกันนะจ๊ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
มันแบ่งระวังแบ่งนะคะเดี๋ยวแม่จับให้นะคะ
ไปย่างขนมนะให้รู้จัก
เดี๋ยว จ้ามาเลยค่ะขนมเบื้องยวนนะคะ จ้าสาธุขอให้แต่สิ่งดีๆนะคะ
สาธุ มิตรจ้า
ช้อนกับน้ำส้มอย่างเงี้ยครับ
ยังเราปิ้งไก่อยู่ ปิ้งไก่บ่มีข้าวเหนียวได เอาไข่กับอะไรคะ ไข่กับน้ำ ไข่กับน้ำ เอาไข่กับน้ำ
ขนมจีนไหมคะ อ่ะค่ะ มา เอาน้ำว่า 10 บาทนะคะ เอา ลูกชิ้นไก่คะ กินได้ไหมคะ